ดี เอส ไอ ตรวจยึดนาฬิกาสร้อยคอทองคำและของใช้แบรนด์เนมบอสพอลมูลค่ากว่า สี่สิบ ล้านบาท เช่าห้องราคาถูกซุกของ ดี เอส ไอ ตรวจยึดนาฬิกาหรูสร้อยคอทองคำและของใช้แบรนด์เนมของบอสพอลราคากว่า สี่สิบ ล้าน เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม ได้มีการชี้ช่องเบาะแสที่ซ่อนทรัพย์สินของกลุ่มผู้บริหารบริษัท ดิไอคอนกรุ๊ป ที่ถูกจับกุมไปก่อนหน้านี้ พบว่าบอสได้นำทรัพย์สินมาซุกซ่อน เมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลาคมที่ผ่านมาก่อนถูกจับกุมไม่นาน จึงได้ยื่นคำร้องต่อศาลอาญาเพื่อขอหมายค้นห้องพักแห่งหนึ่งภายในซอยรามอินทรา เก้า บางเขน กรุงเทพมหานครตามแหล่งข่าวแจ้งเบาะแส ซึ่งอยู่ใกล้กับที่ตั้งของบริษัท ดิไอคอนกรุ๊ป โดยส่วนที่กำลังเข้าตรวจค้นสถานที่ดังกล่าว โดยร้อยตำรวจเอกวิศรุต รองอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษ ดี เอส ไอ ในฐานะหัวหน้าพนักงานสอบสวน พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่นำหมายตรวจค้นเข้าตรวจค้นและยึดทรัพย์สินของบอสพอที่ถูกนำมาซุกซ่อนไว้ในห้องเช่าภายในซอยรามอินทรา เก้า แขวงอนุสาวรีย์ เขตบางเขน กรุงเทพมหานคร เบื้องต้นสามารถตรวจยึดทรัพย์สินเป็นนาฬิกาหรู สิบเก้า เรือนซึ่งมีมูลค่ากว่า สามสิบสาม ล้านบาท นอกจากนั้นยังมีพระเครื่องและสร้อยคอทองคำ รองเท้าและกระเป๋าแบรนด์เนมอีกหลายรายการรวมมูลค่าประมาณ สี่สิบ กว่าล้านบาท โดยในครั้งนี้ร้อยตำรวจเอกวิศรุตได้เปิดเผยว่าการเข้าตรวจค้นในครั้งนี้นอกจากที่จะมีพลเมืองดีแจ้งเบาะแสว่าเห็นรถซูเปอร์คาร์สีเหลืองจดจำหมายเลขทะเบียนได้ชัดเจนและเห็นบอสพอลงจากรถมาดูห้องเช่าแห่งนี้ก่อนที่วันต่อมาบอสออฟคนสนิทบอสพอจะมาติดต่อทำสัญญาและจ่ายเงินค่าห้องเช่าและวันที่หนึ่งตุลาที่ผ่านมาก็ได้มีการขนย้ายทรัพย์สินจำนวนมากมาใส่กล่องลังขนาดใหญ่หลายกล่องมาไว้ที่ห้องเช่าแห่งนี้หลังจากนั้นก็ไม่มีใครมาที่นี่อีกซึ่งชัดเจนว่าเป็นการเช่าห้องเพื่อนำทรัพย์สินมาซุกซ่อนไม่ใช่เป็นการอยู่อาศัยสำหรับของกลางทั้งหมด ดี เอส ไอ ตรวจยึดไว้และจะนำไปตรวจสอบก่อนที่จะแถลงสรุปผลการตรวจค้นอีกครั้งในวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมนี้ นอกจากนี้กรมสอบสวนคดีพิเศษ ดี เอส ไอ มอบหมายกองคดีธุรกิจการเงินนอกระบบขออนุมัติทำการสอบสวนกรณีการประกอบธุรกิจของบริษัท ดิไอคอนกรุ๊ป จำกัด ว่าเข้าข่ายกระทำความผิดตามราชกำหนดการกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชน พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด รวมทั้งความผิดฐานฟอกเงินตามราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินของปี สองพันห้า ร้อยสี่สิบสอง อันมีคดีมูลฐานจากข้อหาฉ้อโกงประชาชน โดยพนักงานสอบสวนสำนักงานตำรวจแห่งชาติดำเนินคดีอยู่และได้มีการประสานการปฏิบัติงานร่วมกันในการสืบสวนและติดตามทรัพย์สินที่เกิดจากการกระทำความผิดเพื่อส่งมอบให้กับสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน ปปง สำหรับเป็นทรัพย์ในการเฉลี่ยคืนผู้เสียหาย ซึ่งมีการดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องค่ะ ก็ถือว่าเป็นทรัพย์สินที่มีมูลค่ามหาศาลนะคะ เราจะเห็นว่าของอะไรที่ไม่ใช่ของของเราในที่สุดมันก็ต้องคืนเจ้าของกันไปนะคะ แม้ว่าสิ่งที่เราเอามาจากเขาเป็นเงินไม่ใช่เป็นทรัพย์สิน แต่ในที่สุดก็ต้องเวียนคืนเป็นทรัพย์สินคืนเจ้าของไป และการเช่าห้องเพื่อเอาทรัพย์สินมหาศาลแบบนั้นไปเก็บก็ไม่ใช่เป็นเรื่องที่ปลอดภัยนะคะ ถ้าเกิดว่ามีไฟไหม้หรือมีขโมยงัดแงะเข้าไป มันก็สูญอยู่ดีค่ะ เพราะถ้าตนเองติดคุกก็ไม่ใช่ติดแค่ปีสองปีหรือเดือนสองเดือนนะคะ ไปติดหลายสิบปีของมีค่านั้นก็คงไม่อยู่รอเราแน่นอนค่ะ เราไปชมภาพทรัพย์สินมหาศาลเหล่านั้นพร้อมๆกันเลยค่ะ